เป็นอดีตตำรวจนะแต่ว่ามีอาการป่วยทางจิตค่ะคุณผู้ชมเขาก่อเหตุขโมยรถขับข้ามจังหวัดเลยนะไปเติมน้ำมันอีกจังหวัดหนึ่งแถมเติมแล้วไม่จ่ายเงินอีกต่างหากค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันที่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะคะเนี่ยจะเห็นภาพนาทีที่รถกระบะสีเทาดำ4ประตูขับเข้ามาเติมน้ำมันนี่คนขับเปิดประตูปุ๊บเดินลงมาจากรถสวมเสื้อลายสก๊อตบอกกับพนักงานปั๊มบอกเต็มถังเลยน้อง พอบอกแบบนี้พนักงานเขาก็ต้องเติมน้ำมันให้ใช่ไหมคะทีนี้ผู้ชายคนนี้แทนที่จะนั่งอยู่บนรถเดินเข้าไปค่ะคุณผู้ชมไปข่มขู่แคชเชียร์บอกรถพี่มีปืนนะ
ค่ะ อืม อืม อุ๊ย
แทนที่ปกติต้องจ่ายเงินให้พนักงานใช่ไหมอันนี้คือข่มขู่เอาเงินจากพนักงาน
ค่ะ
บอกส่งเงินมา 1,000 บาทแล้วก็เดินกลับไปขึ้นรถไม่จ่ายค่าน้ำมันสักบาทเดียวเติมไป 2,000 กว่าบาทนะคุณผู้ชมทีนี้ข้อมูลเนี่ยก็ไปพบว่ารถคันนี้ถูกตามสกัดมาตั้งแต่อำเภอวารินชำราบที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะขับมาจากอุบลน่ะมาเติมน้ำมันที่ศรีสะเกษซึ่งช่วงบ่ายวันเดียวกันรถคันนี้ก็ขับเข้าไปที่กองกำกับการสืบสวนภูธรที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่จังหวัดที่3แล้วนะคะไปขอพบกับพันตำรวจเอกยุทธพงศ์รอดนวลที่เป็นผู้กำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าเขาเนี่ยเป็นลูกน้องเก่านะจะมาเรียนเชิญผู้กำกับให้ไปร่วมงานเลี้ยงที่จัดขึ้นแต่ว่าตำรวจเขาก็คงวอคุยกันแล้วแหละก็เลยมีการควบคุมตัวแล้วก็ยึดรถเอาไว้นะคะซึ่งในรถเนี่ยมีซองใส่ปืนขนาด9มิลลิเมตรแต่ว่าไม่เจอปืนแล้วก็เจอลอตเตอรี่ไม่ได้เป็นใบๆนะคุณทั้งแผงเลยค่ะ
อืม ค่ะ เออ
200 ฉบับเนี่ยคุณผู้ชมทีนี้ก็เลยต้องพูดคุยกันสักหน่อยว่าไปไงมาไงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นอดีตตำรวจนะยศร้อยตำรวจตรีสังกัดสภ.บัวใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมาแต่ว่าก็มีอาการป่วยทางจิตก็เลยต้องออกจากราชการทีนี้ก็พยายามพูดคุยนะพอจะจับใจความได้บ้างคุณผู้ชมบอกว่าตอนเช้าเนี่ยเขาไปออกรถที่ศูนย์บริการอำเภอวารินชำราบที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ไปเจอรถคันนี้จอดอยู่ซึ่งเป็นรถของตำรวจตชด.เขาเอามาตรวจสภาพแล้วก็อ้างว่าเหมือนได้ยินอะไรพูดจาไม่เข้าหูไม่พอใจก็เลยขึ้นรถคันนั้นอะขับออกไปเลย
อืม ค่ะ
บอกว่าจะไปตามคดีที่นครราชสีมานี่คุณผู้ชมพอถอยออกไปปุ๊บวิ่งตามกันเป็นขบวนเลยค่ะก็คงตกอกตกใจไม่คิดว่าจะขับรถออกไปเลยแบบนี้นะคะส่วนที่เติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายเขาก็บอกเขาคุยกับนายตำรวจระดับจังหวัดมาแล้วเดี๋ยว
อืม
นายตำรวจระดับใหญ่จะไปจ่ายให้อ้าวแล้วลอตเตอรี่2แผงอ่ะอ๋อยึดมาจากแม่ค้าเพราะว่าขายเกินราคา
สุรนารีอ่ะสัก 3 คนพร้อมอาวุธปืน
คุณผู้ชมลองฟังเสียงเขาก็หน่อยค่ะ
เดินไปสืบสวนคดี ข่มขืนคนแก่
เออ
ท่านปวีณาหงสกุลรองผบต
โอ้ยอยู่ที่บัวใหญ่อะนะ
ผู้ช่วย จากบัวใหญ่
คือคดีไม่คืบหน้าแล้วว่าไง
ก็ดูใน YouTube บ้างที่ประชุมมันให้ญ่โต
โอ อืม ก็เลยไปทางโน้น แล้ว เอาจากบัวใหญ่มาได้บอกทางครอบครัวไหมครับนี่
รู้ครับ
ฮะ แต่ว่าเครื่องไอ้เขาไม่ขายไอ้ตชดเขาว่าใช่ไหม
ก็มันเตะผมอ่ะมาตีผมอ่ะผมขอแค่กางเกง ถ้าบอกว่าผมขโมยรถ ตชดผมจะเอาหลักฐานไว้หน่อย
ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนในครอบครัวฝากดูแลหน่อยละกันเพราะว่าเนี่ยก็น่าเป็นห่วงผู้ที่มีอาการป่วยทางจิตถ้าเกิดว่าออกมาอย่างหนึ่งละขับรถหรือว่าไม่รู้ว่ามีการพกพาอาวุธจริงหรือเปล่าอาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ